นี่จับผม ยกจับจับจับขึ้นจับขึ้นจับขึ้นอย่าให้ผม
จะทำ ดีออกรายการนะแต่งเองก็สวยสวย แล้วก็คอยดู <laughs> ลูกศิษย์ผลงาน
ใช่ พยายามก๊อปปี้ฟูกเลย
เพราะว่าโอ้สวย
ใครถามบอกนี่เลยฟูกสอนมาหมด
คือพยายามดูว่าแบบลุคอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่
สวยนะ
มันสวยแต่ว่าแต่งเองไม่เคยรอดไงฮะมันดูเหมือนคนป่วยอะ
ละมุน อ๋อ
ลุคแบบว่า
อ๋อ
ใสๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาป่วยไงคะ
เมื่อฟ้าหายแล้วเราก็จะแต่งยังไงก็ได้
ได้ค่ะ
ที่สำคัญคือ
ตอนนี้คือแบบ
ผิวเราดี
เราต้องปิดฝ้า
ปิด ปิดเยอะใช่
ผิวเราดี เนี่ยเดี๋ยวพี่เอานะเดี๋ยวให้เขาส่งมาเลย
แล้วชำระยังไงคะโอนหรือว่ายังไงคะ
โอนก็ได้ค่ะ
โอนใช่ไหมคะ
คุณหรีด คุณแอป คุณหรีดการันตี
จริง
การันตี
ตอนนี้ใครถามหรีดบอกไม่ต้องไปซื้อแล้ว ฟูกี้เท่านั้น
ทำจริงๆทำเพราะทำใช้เอง
ใช่ใช่
ทำใช้เองทำเพราะว่า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่หลีดแบบพอเห็นอย่างเงี้ยแบบใช่ไหม
เนี่ย 70 กว่าแล้วนะฮะ
คือมันชื่นใจอ่ะ
เออ
แก 70 กว่าแล้วว่าเอากดไลค์สิคะ
เออ
แก70 กว่าแล้วแกบอกว่า เนี่ยแกเป็นเจ้าของโรงงานแป้งโบเต้
อ๋
อื
แป้งโบ
อ
ม
เต้เป็นตำนานของแป้งแล้วแกก็ชวนผู้ทำเหมือนกันนะแล้วก็แกก็แบบว่าอยากจะดูสาว
ค่ะ
อืม
ว่าคุณแม่จะดูยังดูสาวได้ไหมเนี่ย70
อืม
กว่าแล้วอายุประมาณพี่ปุ๊กอะฮะ
อ๋อ
นี่อายุขนาดพี่ปุ๊กเลยเหรอ
ประมาณพี่ปุ๊กกับพัสลาเนี่ยอยากดูเด็กทั่วประเทศเลยเมื่อไหร่พวกเดินสายสอนนะเยอะเยอะ
เนี่ยฟุกกี้ อ๋อ
shading
เพื่อให้เกิด
แล้วเขาก็บอกว่าแปรงอาจารย์ฟูกก็เลิศอ่ะ
เพื่อให้เกิดมิติ
ใช่ใช่เลิศจริงเลิศจริง
มาดามแพมบอกว่าฟองน้ำกับแปรง เขาขายของให้อาจารย์ฟูกตลอดเวลาค่ะ
นะ
ฟูกไอ้ contour เนี่ยเพื่อทำให้หน้ามี
มีมิติทำให้หน้าเราแคบลงเราให้หน้ามีโครงหน้าตัวนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้หน้าเราเปลี่ยน
มีมิติ
อืม
อืมสีอะไรอะคะเนี่ยมองเลย
สีต้องเป็นแบบออกเหลืองๆแดงๆนิดหนึ่งห้ามออกเป็นสีเทาไอ้สีแบบ
ค่ะ น้ำตาลนี่ใช้น้ำตาล
สีน้ำตาลน้ำตาลเทา
นี่ไงเนี่ยซื้ออันเนี้ยของฟูกเนี่ย
น้ำตาลแล้วหน้าหมองใช่ไหมคะ
เนี่ยซื้ออันเนี้ยของฟูก
เนี่ยคืออันนี้ได้เลย
จบเลยเนี่ย
อืม
เอาใช้อันนี้
ไม่ต้องไปหาอย่างอื่น
แค่อันนี้ได้เลย
เนี่ย
อ๋อ
ซื้ออันเดียวเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ blend ไปถึงข้างหูแล้วก็แบบตรง เขาเรียกตรงกราม
เนี่ยตรงกรอบหน้าจากกรอบ
อืม
อ่า
ลงมาตรงนี้ฮะเหมือนเราผ่าตัดนะอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
อืม
เราก็จะกรอบดึงตรงนี้มาแล้วก็ ลักษณะการ blend เฉียงขึ้นเนี่ยทำให้หน้าเราลิฟต์ขึ้น
อ๋อโอเค เนี่ยเวลาที่ช่างแต่งหน้าพูดถึงเรื่องกรอบ
blend แล้วยกอย่างเงี้ย
อืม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 
หน้าเนี่ยเราอะไม่เข้าใจว่าเส้นแค่ไหนคือกรอบหน้า
นี่กรอบตรงนี้นี่คือกรอบตรงนี้
อืม
อ๋อ
มันมีโครงกระดูกอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
อ่า กรอบหน้า
แล้วก็ blend ขึ้นไปกรอบ
โอเค
หน้าเริ่มเล็กแล้ว เริ่มทุบกระดูกทุบโหนกทุบอะไรละ
ทุบกระดูก
<laughs> ตรงไหนที่เราอยากให้อ่อนเราก็สามารถ blend สีอ่อนลงไป
อ่า
ให้มันมี dimension ที่หน้าเนี่ยฮะ คือบางคนเวลา shading ก็จะถ่ายเป็นปื้นเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยมันต้องมีความเข้มอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ่า อ๋อ
อ่อนลงเข้มตรงนี้แล้วก็อ่อนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ชั่วข้ามคืนคุณอีก
ชั่วข้ามคืน
โอ้โห ข่าวว่อนไปหมดเลย
ปกติ
ใช่
ใช่
ทั้งในโซเชียลใน
ดังจริงจัง
ไลน์ในอะไรโอ้โห
พอลงปุ๊บทุกคนแบบไอ้นี่มากเลย คุณหรีดไปทำสัญญาไปเกาหลีมา2 ล้านพี่หลีดเราซื้อมากองสารพัดเลยนะตอนนี้
ไม่ต้องเยอะ
อืม
ซื้อมากอง
คือเราต้องซื้อของแล้วเรา
คอมฟอร์ตซื้ออะไรมา
ซื้อของแล้วเราต้องใช้ได้เราไม่ต้องมาซื้อแบบ
ค่ะ
เขาแนะนำอะไรก็ซื้อซื้อซื้อแล้วไม่ได้ใช้อ่ะมีไม่กี่ชิ้นก็พอ
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ก็ทาตาได้ด้วย
ค่ะ
ตัว shading เนี่ยเอามาทาตาได้แต่
อ่า
shading รุ่นใหม่เนี่ยของพวกจะเป็น palette
อ๋อ
มีทั้งแบบมีทั้งปัดแก้มแล้วก็มีทั้ง
อ๋อ
shading ด้วย
โอเคดีเลยจะได้ไม่ต้องพกหลายตลับ
ใช่ไม่ต้องพกเยอะ
อันเนี้ยควรจะลงแบบให้สีแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยให้ขนานกับปีกจมูก
อืม
อืม
ให้ขนานกับสันจมูก
ค่ะ
เหมือนทำจมูกเลย
เนี่ยมันจะแคบลง
ค่ะ
อ๋อต้องทาตรงนี้ด้วยเหรอฟู
มาตรงนี้หน่อย
ค่ะแล้ว
แต่อย่าให้ลงร่อง
อ๋อ อืมอืมอืม
ห้ามตกร่อง บอกแล้วว่าไม่ได้ทำศัลยกรรม แต่คนก็ยังเชื่ออยู่นะว่าไปทำแล้วมาแต่งหน้า
ใช่ มันมีภาพหมอลงด้วย
อ๋อเหรอ
อืม
มี <laughs> โอ้ยตาย
เยอะมากแบบเยอะมีหมอลง
มันปลอมมากเลยเนาะ
หลีดยืนอยู่หน้าคลินิกใต้คลินิกอะไรยังไม่รู้เลย
แล้วคุณเด็กไปคลินิกมาเมื่อไหร่
ไม่ยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
เขาได้คัดมาหรือเปล่าฮะ
อืม ไอ้คนตัดต่อก็เก่งมาก
อือหือไอ้พวกเอเจนซี่อะเนาะ
คือพวกที่จะพาคนไปอ่ะ ได้ยินว่าเขาได้ตังค์นะฟูก
เขาได้ตังค์เยอะค่ะคุณดี
อ่า
เขาได้เยอะ
ใช่ก็เอามาเป็นแบบว่า Talk of the Town ปุ๊บก็เกาะกระแสแล้วก็แบบขายเลยใช่ไหม
ขายเลย
ใช่
โทรมาเยอะมาก แล้วทีนี้เราดูวิธีปัดแก้ม
อืม
มาถึงวิธีปัดแก้ม
เห็นไหมหน้าใสแล้ว คือจริงๆแค่นี้ยังใสแล้วเลย
อ่า
หน้าใสดูสวยนะ
ใช่
อืม
หน้า
เออใช่
ดูปัดแก้มไอ้นี่ใช่ไหม
ปัดแก้มค่ะ
ฟู เนี่ยเมื่อกี้แอปถามว่าเออมันคืออะไร
ใช่
อืม บางทีเราก็ปัดมั่วผิดผิดถูกถูกอืม
บีอมยิ้มนะ
พอทำเองอะผิดองศาตลอดเลยค่ะส่วนใหญ่
เดี๋ยวง่ายเลยทุกคนก็จะมี
เนี่ยต้องยิ้ม
อมยิ้มก่อนนะคะ เราจะทาที่จุดสูงสุดของแก้มตรงนี้ตรึกตรึก แล้วก็ยิ้มแล้วก็เบลนเข้าไป นิดนึงค่ะ ยิ้มไปเรื่อยๆน้ำหนักอยู่ที่จุดสูงสุดแล้วก็เบนไปข้างๆ ให้มันเข้ากับตัว shading ที่เราทาไว้อะค่ะมันจะกลืนกัน แล้วมันก็จะเป็นผิว
อืม
และตัวนี้เนี่ยทำให้เราดูอ่อนกว่าวัย
อืมใช่ใช่
เข้าถึงใต้ตาเพราะถ้าเราทาแป้งหนาๆเนี่ยเราไม่ทาแก้มเนี่ยมันก็จะดูแล้วเป็นแป้งนะฮะแต่พอเรามี
ค่ะ
blush on ปุ๊บเนี่ยมันจะดูเป็นผิว มีเลือดฝาด
อ่า
เป็น skin
อ่อนกว่าค่ะ
คนก็จะจำไม่ได้นะต่อไปเนี่ย
จำไม่ได้ใช่
แล้วเขียนตาแบบเฉียวๆอ่ะ
เป็น Chinese look แต่ว่า
อืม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 ใครชมว่าสวยเอาไปเลย
ดูสมัยใหม่
ไปละ
แพนด้าใช่ไหม
ใช่แพนด้าไหล
ไหล ไหล
ไหลใช่
มันจะไหลตัวนี้ไม่ไหลเลยค่ะ
ไหลกระจาย
ใช่อันนี้ไม่ไหล
เดี๋ยวจะกรีดให้ขอมือนิดนึงนะคะ
ฮัลโหล
ทำให้คิ้วมันยกตั้งขึ้นมา
อ๋อ
มันจะดูเป็นธรรมชาติ ต้องเขียนให้พอดีกับหน้า
ชอบคำนี้ไม่มีรสนิยมจะดูไม่ดีเลยนะ
คิ้วใหญ่ก็จะเหมือนกับ พวก
เดี๋ยวนี้เห็นเด็กๆชอบแบบคิ้วแบบว่าปื้นๆเป็นแบบคิ้วเกาหลีอะไรเงี้ย
ไม่สวยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าถึงคิ้วใหญ่เนี่ยมันก็จะดู
ดุด้วย
ดุดูเหมือนกับ
อ๋อดูไป
เราไปเก็บแชร์อะไรอย่าง
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
เงี้ย
เห็นไหมสองข้างต่างกันเลย
ใช่
ต่าง
ใช่
อืม
กัน
ตอนไปทำคิ้วแล้วแบบว่าให้ที่ให้เขาเขียนคิ้วแบบหกมิติหรืออะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าต้องดูแบบบุคลิกน่าเกรงเกรงขามแต่ว่าไม่ดุเกินไปแล้วดูอ่อนโยนมีเมตตา <laughs> ช่างบอกทำยาก
ก็ดูเลย
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ทำมันจางไปแล้วค่ะอันนี้เขียนเองบางวันก็ไม่มีเวลาก็จะแบบ
อ๋อ ยังไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ
คิ้วก็จะแบบดูไม่สวยอะ
เนี่ยเขียนปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปัด คือเราเลือก Product ให้มันได้ปุ๊บ แล้วก็ได้ เทคนิคมันก็จะง่ายละ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้สีโทนเหลือง หรือว่าใช้โทนแบบเทามากไปเนี่ยมันจะดูอึมครึมอะฮะ
อ่าฮะ <chuckles> หน้าหมอง <chuckles>
หน้าเราจะดูแก่ หน้าหมองคล้ำ ดังนั้นเราก็ใช้สีเทคนิคการใช้สีมาช่วย
อืม
อยู่ในที่สลัวเราก็ยัง ไม่ต้องตัดค่ะให้มีคิ้วไว้
อืม โอเค
อายุมากแล้วคิ้วมันจะไม่ค่อยมีแล้วตัดแล้วเดี๋ยวหาย
<chuckles> มันไม่ค่อยมีมันไปหมดแล้วค่ะ
คนมีคิ้วดีกว่าแอป
มีคิ้วดีกว่าค่ะ
ใช่
อืม
เพราะดั้งเดิมก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ
ถ้าแบบ
แล้ว
บางคนใช้เข็มใหญ่อะแล้วมันก็จะทำลายรูขุมขนแต่ถ้าใช้เข็มเล็กก็ไม่เป็นไร
อืม ตั้งแต่เข็มเล็กครั้งที่แล้ว
เนี่ยมันจะตั้งอย่างนี้
อืมอืม
ทำแบบ ombre เข็มเล็ก เข็ม
ไม่ได้
แต่โอเรนเตนเนี่ยยังหดเลยเนาะ
ไม่ได้
มันเขาอบอะ
มันไม่ใช่หดอย่างเดียวค่ะฟูก เนื้อเปลี่ยน
เนื้อหยาบไปเลยเนาะเนื้อหยาบไปเลยอะ
เนื้อที่เราจับมามันจะไม่นุ่มเหมือนเดิมละ
พวกเคยไปทำเคยไปซักอะ
อืม
ไม่ได้เพราะเขาไม่มีน้ำยา แล้วโอเรนเทนก็จะมีน้ำยานี้เขาก็ไม่จำเป็นไง เพราะไม่ได้มีเสื้อผ้าหนาวมาซักเขา
อืม
บางทีตัวเหลือตีดนึงอะ <laughs> แหกออกมาเพราะมันเขาอบไงฮะเดี๋ยวมาเขาจะอบใช่ไหมมันก็จะหดไปอะ
มันหด ใช่
ปลายนิดนึง
หัวคิ้วต้องตั้งนิดหนึ่งค่ะ
โอเคต้องตั้ง
เพราะช่วยให้หน้าโยยกขึ้นมาเราเปิด
อ๋อโอเคเขา
อืม
เป็นการเปิด
ห้ามทำแบบคิ้วโก่งใช่ไหมคะ
ต้องตั้งขึ้นใช่
คิ้วคว่ำลงไม่ได้
อืม
คิ้วเข้มมากแล้วก็ทิ่มลงไม่ได้
อืม
คิ้วต้องตั้งหัวคิ้วต้องตั้งขึ้น
คิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยาก
มันจะการพลิกเปิดหน้าไงฮะ
อ่ะ ยากมาก
เหมือนท่านหญิงไงสอนแต่งไปดูกระจกแล้วก็เรียนไปด้วย
อืม
ท่านก็จะรู้แล้วแต่งหน้าให้เพื่อนบ้างอะไรบ้าง
หรีบอกว่า
อืม
เอาฟูกเถอะ คือไม่มันไม่ใช่วันทุกวันอ่ะมันคือวันแต่งงานอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่า มันไปจองคนนี้แล้วเดี๋ยวกลัวไปแต่งกับพี่ฟูกแล้วเดี๋ยวเกิดหน้า เหมือนเกิดจะเหมือนกับไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าในวันแต่งงานเขานะ ฟูกไม่ได้แต่งให้หลีดด้วยหลีดยังสวยกว่าเขาเลย ทุกคนพูด
อืม โอ
เพราะเขาแต่งจน
้ อืม
เบาเกินไปเอาแค่เนี้ยเดี๋ยวให้ดูให้ฟูกดูสีปากก็แบบ
อืม ดูไม่เด่นไม่ออร่าใช่
คิดหมดเลย
ดูไม่ออร่า
ไหม
เจ้าสาวต้องออร่า
ใช่ ใช่ใช่
เด็กเดี๋ยวนี้เขาจะชอบดูพวก ช่างแต่งหน้าในไอจีและในจีเนี่ยเขาจ้าง
อืม
Photoshop มาทำเลย
อ๋
อืม
มัน
อ
ก็จะอ่อนละมุนไทยต้องเป็นรูปอัลมอนด์เพราะว่าของคนไทยนี่ตาเขาจะคว่ำลงใช่ไหมฮะคือตาจะลงดังนั้นเราอัลมอนด์เราก็จะยกขึ้น
อืมอืม อืม
ถ้าแต่อย่างตาฝรั่งตาจีนบางทีเขาชี้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ค่ะดังนั้น almond shape มันก็ใช้ได้กับทุก ทุกคนเลย
อืม
ตาเนี่ย มันก็คือเป็นรูปรีลงมาแล้วก็ชี้ขึ้นเบาๆขึ้นอย่างละมุนละมุนน้ำหนักมันอยู่ที่ตรงกลางตาแล้วก็เปลือกตาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่รองใต้ตานี่ต้องเป็นแป้งหรือเป็นอะไรคะ
เป็นแป้งฝุ่นที่รองใต้ตานั่น
ลองเพื่อไม่ให้
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวปัดทิ้งใช่ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันปัดเดี๋ยวปัดทิ้ง
อ๋อ
เนี่ยสีนี้เห็นไหมสีเดียวก็สวยแล้ว
อืม
อ่ะนี่สีเดียวจบเลยแต่ขนตา
อันนี้โอเคเลยไหม
บางทีแต่ขนตาจบแล้ว กรีดมองขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้สีสดๆหรือเลิกอีก
ยืดมองขึ้นเลย
เนี่ยหน้าพี่หลีดอยู่ในนี้
อืม
หน้าพี่หลีด สวยอันนี้แบบ แมชกับชุดไทยเลยอะ
ต้องโชว์เลยค่ะของคุณหรีดเนี่ย
แค่เอา
ครับผม อยากให้ติดใหม่จริง
เอาเริ่มกี่โมงเลิกกี่โมงเดี๋ยวเสร็จแล้วลงไปประมาณน่าจะเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะ
จบละทาปากเสร็จแล้ว
สี่
เราจะเปลี่ยนรูปปากของคุณหรีดนะฮะ เรา
อ๋อ
จะแบบให้ของคุณหรีดเขาจะเป็นกระจับโค้งใช่
เออเป็นกระจับ
อ่าอ่าอ่าใช่
ไหมฮะเราจะทาให้โค้งเพื่อให้หน้าคุณหรีดเขาหวานขึ้น
อ๋อ
อื
อืม
ม